ฮัลโหล เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเบื้องหลังของตัวการ์ตูนขวัญใจวัยเด็กทั่วโลกที่ค่อนข้างจะเศร้า ซึ่งบางเรื่องก็เป็นเรื่องจริง ในขณะบางเรื่องเป็นแค่ทฤษฎีของนักวิเคราะห์ ซึ่งเรียกได้ว่าเมื่อคุณรู้ความจริงของเรื่องราวต่อไปนี้ จะทำให้ความฝันวัยเด็กของคุณพังสลายไม่มีชิ้นดี dark สุดๆ บอกเลยว่าต้องทำใจให้พร้อมจริงๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่ากับ 10 เบื้องหลังตัวการ์ตูนที่พังความฝันวัยเด็กไม่มีชิ้นดี ไปดูกันเลย 10. โดนัลด์ดักเคยเป็นคอมมานโด เจ้าเป็ดโดนัลด์ดักเป็นตัวละครการ์ตูนชื่อดังจากบริษัทวอลต์ดิสนีย์ที่มีเอกลักษณ์ตรงเสียง และอารมณ์จอมโวยวายขี้ฉุนเฉียว ส่งเสียงแวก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  และน้อยคนนักจะรู้ว่าโดนัลด์ดักเคยเป็นคอมมานโดมาก่อน โดยร่วมกับทหารสหรัฐในชื่อตอนคอมมานโดดักสำหรับตอนนี้เป็นการ์ตูนที่ไม่ได้เห็นในทีวีทั่วไป เพราะเป็นการ์ตูนโฆษณาชวนเชื่อตอนสงครามโลกครั้งที่ 2 ในปี 1943 เจ้าโดนัลด์ดักได้เป็นทหารในกองทัพสหรัฐอเมริกา เข้าไปรบในจักรวรรดิญี่ปุ่น บนเกาะเขตร้อน ต้องหนีตายจากพื้นที่สงคราม หนีจากจระเข้และหนีจากทหารญี่ปุ่น นอกจากนี้เจ้าโดนัลด์ดักยังเคยเป็นคนงานในโรงงานปืนใหญ่ของนาซี และถูกบังคับให้ทำงานหนัก ได้รับอาหารน้อย และต้องคอยเคารพฮิตเลอร์ จนโดนัลด์ดักกลายเป็นบ้า และยังมีทฤษฎีแปลกๆตามมา โดยบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น เจ้าโดนัลด์ดักมีอาการป่วยทางจิต กลายเป็นโรคตื่นตัวตลอดเวลา หรือ Persistent Syndrome of Increased Arousal นอนไม่หลับ กระตุกง่าย ทนทานต่ออารมณ์ต่างๆ ไม่ค่อยได้ นั่นจึงเป็นที่มาของอารมณ์ของโดนัลด์ดักที่เป็นเป็ดที่ขี้โวยวายนั่นเอง 9. Mighty Mouse เสพยาเสพติด Mighty Mouse ที่แปลว่าหนูแข็งแรง ปรากฏตัวในปี 1942 ซึ่งเป็นเรื่องราวของหนูที่มีพลังวิเศษคล้ายๆกับซูเปอร์ฮีโร่อย่างซูเปอร์แมน ที่ส่วนใหญ่แล้วจะปรากฏตัวออกมาเพื่อปราบกับเหล่าแมวร้ายที่ชอบรังแกหนู จึงทำให้เด็กๆหลายๆคนคิดว่าเจ้าหนูตัวเนี่ยเป็นหนูที่รักความยุติธรรม และไม่มีด้านมืดใดๆ แต่คุณเคยรู้หรือเปล่าว่ามีครั้งหนึ่งเจ้าหนู Mighty Mouse เคยเสพยาเสพติดมาก่อน เรื่องอื้อฉาวนี้มันเกิดขึ้นในตอนหนึ่งที่ชื่อว่า Mighty Mouse The New Adventures กับตอน The Littlest Tramps ออกฉายในปี 1987 โดยในฉากหนึ่งมันจะมีฉากที่ Mighty Mouse ได้ซากดอกไม้ดอกหนึ่ง แล้วบดเป็นผงสีชมพู แล้วเอามาสูดเข้าจมูกแบบเต็มที่ ซึ่งฉากนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว ว่าผงนั้นมันคือผงยาโคเคนยาเสพติด อีกทั้งเนื้อหายังล่อแหลมไปในทางนั้นด้วยสิ ถึงแม้ว่าผู้ผลิตจะออกมาปฏิเสธว่ามันเป็นแค่ดอกไม้ธรรมดาเองก็ตาม แต่เนื้อเรื่องโดยรวมมันก็สอบไปในทางยาเสพติดอยู่ดี 8. ซูเปอร์แมนเคยฆ่าคนจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ ในระหว่างปี 1980 ถึงปี 1982 DC Comics พยายามที่จะโน้มน้าวให้คนเลิกบุหรี่และส่งเสริมให้เด็กรู้ถึงพิษของบุหรี่ โดยพวกเขาได้สร้างโฆษณาขึ้นมา โดยโฆษณานี้เป็นโฆษณาการ์ตูนสั้นๆ โดยตัวเอกนั่นก็คือซูเปอร์แมนขวัญใจเด็กๆ แต่ทว่าเนื้อหาโฆษณาคนร้ายชื่อนิกโอทิน ซึ่งเป็นการเล่นคำจากนิโคติน เป็นชาวไอริชจมูกงอ ไม่มีพลังวิเศษใดๆ ที่กำลังชักจูงเด็กให้มาสูบบุหรี่ฟรีๆ นั่นคือสิ่งที่นิโคตินได้ทำ แต่ปรากฏว่าซูเปอร์แมนก็โผล่เข้ามา จากนั้นก็จับคนร้ายโยนขึ้นฟ้า และคนร้ายก็หายไป นี่คือไม่กี่ครั้งที่เราเห็นซูเปอร์แมนฆ่าคนง่ายๆ ถึงแม้ว่าจะทำผิด แต่ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรขนาดนั้น แต่ซูเปอร์แมนก็ลงมือเกินเหตุฮะนะ 7. แคสเปอร์เป็นอะไรตาย คุณผู้ชมเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะ ว่าเจ้าแคสเปอร์ผีน้อยน่ารัก สรุปเป็นอะไรตายกันแน่ เรื่องนี้มันเริ่มมาจากตอนหนึ่งของแอนิเมชันที่มีชื่อตอน There's Good Brew Tonight ในปี 1948 แคสเปอร์กำลังนั่งเศร้าอยู่บนหลุมศพ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นหลุมศพของตัวเอง และได้เป็นเพื่อนกับสุนัขจิ้งจอก หากแต่ว่าตอนหลังเจ้าสุนัขจิ้งจอกนั้นตายไปแล้วกลายมาเป็นผีกลับมาหาแคสเปอร์อีกครั้ง ซึ่งต่อมาผู้เกี่ยวข้องได้ออกมาบอกว่า วิญญาณในเรื่องนี้เป็นพวกสัตว์ประหลาดเหนือธรรมชาติ ก็เหมือนกับกอบลินและแคสเปอร์ก็มีพ่อแม่เป็นผีแต่งงานกันแล้วให้กำเนิดแคสเปอร์ในเวลาต่อมา แหมมันก็แปลกๆไกลอยู่นะ แต่อย่างไรก็ตามในภาพยนตร์แคสเปอร์ในปี 1995 ได้มีการกำหนดว่าแคสเปอร์เคยเป็นเด็กผู้ชายที่เสียชีวิตจากอาการปอดบวมในขณะเล่นหิมะนอกบ้าน ทำให้หลายๆคนเชื่อว่าสาเหตุการตายที่แท้จริงของแคสเปอร์นั่นก็คืออาการปอดบวม และแคสเปอร์ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อนนั่นเอง 6. การูราคือแม่ของการะการะ มีทฤษฎีแปลกๆที่แพร่หลายอยู่ในโลกสังคมโซเชียลเกี่ยวกับโปเกมอนตัวหนึ่งที่ชื่อการะการะ เมื่อมีคนตั้งคำถามว่ากะโหลกศีรษะที่มันสวมใส่เนี่ยมันคือกะโหลกของใครกันแน่ คำตอบที่น่ากลัวน่าขนลุกนั่นก็คือกะโหลกศีรษะที่น้องสวมใส่เนี่ยเป็นกะโหลกศีรษะของแม่ของมันนั่นเอง โดยแฟนๆโปเกมอนก็ได้เชื่อว่าการะการะคือลูกของการูราซึ่งการูรานั้นเลี้ยงดูการะการะในกระเป๋าหน้าท้องจนเติบโต แต่ทว่าการะการะได้สูญเสียแม่ตั้งแต่วัยเด็ก มันเลยใช้กะโหลกศีรษะของแม่ของมัน เพื่อป้องกันตัวและดิ้นรนใช้ชีวิตต่อไป สาเหตุง่ายๆว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่าการาการะและการูรามีลักษณะที่คล้ายกัน นอกจากนี้ข้อมูลของการูราได้บอกว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ สาเหตุส่วนใหญ่เป็นเพราะลูกของมันกลายเป็นการาการะนั่นเอง 5. ป๊อปอายมีตัวตนอยู่จริง หลายคนคงรู้จักกับป๊อปอาย ภาพลักษณ์กะลาสีเรือ ชอบสูบไป และจะแข็งแกร่งทันทีเมื่อกินผักโขมกระป๋อง แต่น้อยคนนักจะรู้ว่าแรงบันดาลใจของป๊อปอายเนี่ยมันมาจากคนจริงๆ โดยผู้สร้างป๊อปอายอย่างเอลซี่ซีกาเกิดและเติบโตในเชสเตอร์ รัฐอิลลินอยส์ สหรัฐอเมริกา ได้รู้จักกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงค์ ไฟเกล หรือเรียกสั้นๆว่าร็อกกี้ซึ่งร็อกกี้เป็นชายที่เกิดในปี 1868 เสียชีวิตในปี 1947 และเขายังขึ้นชื่อว่าเป็นชายที่ชอบสูบไปแข็งแรง ชอบการต่อสู้ หมัดหนักสุดๆ จึงมีการแกะสลักรูปป๊อปอายที่ศิลาจารึกของล็อกกี้ในเวลาต่อมาด้วย 4. หมีพูและพรรคพวกเป็นโรคป่วยทางจิต หมีพูหรือวินนี่เดอะพูเป็นหนึ่งในตัวละครที่โด่งดังมากๆ ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในวันที่ 14 ตุลา 1926 และได้รับความนิยมอย่างสูงตลอดมา ในฐานะการ์ตูนหมีที่น่ากอดสุดๆ และชื่อวินนี่เดอะพูเนี่ยก็ตั้งตามชื่อของหมีเท็ดดี้ของบุตรชายผู้สร้าง โดยต้นกำเนิดวินนี่เดอะพูกับพรรคพวกเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเลย ยกเว้นแต่ว่านักทฤษฎีวารสารการแพทย์ของแคนาดาบางคนได้ออกมาวิเคราะห์ว่าจริงๆ แล้วหมีพูและพรรคพวกมีสัญญาณของอาการป่วยทางจิต ยกตัวอย่างเช่น พลิกเลตมีความผิดปกติของความวิตกกังวลเกินเหตุ ทิงเกิลป่วยสมาธิสั้น อียอเห็นได้ชัดว่าเป็นโรคแมเนียซึมเศร้า แรบบิทเป็นโรคย้ำคิดย้ำทำ แม้แต่หมีพูเองยังเป็นโรคผิดปกติด้านการกินอาหารที่ไม่สามารถควบคุมได้นั่นเอง 3. สปอนบ๊อบเป็นตัวแทนของ 7 บาป สปอนบ๊อบฟองน้ำกับเหล่าเพื่อนๆ เป็นการ์ตูนซีรีส์ของอเมริกันแนวตลก การ์ตูนสำหรับเด็กได้รับความนิยมไปทั่วโลก อย่างไรก็ตาม มีผู้ตั้งข้อสงสัยว่าสปอนบ๊อบกับเหล่าเพื่อนๆ เป็นตัวแทนของ 7 บาปมหันต์ของศาสนาคริสต์อย่างชัดเจน นั่นก็คือ 1. เกียจค้าน แพทริก ปลาดาวที่เป็นเพื่อนของสปอนบ๊อบมีนิสัยที่ขี้เกียจอย่างชัดเจน โทสะ สควิดวอร์ดปลาหมึกเพื่อนบ้านของสปอนบ๊อบมีนิสัยที่ขี้โมโหง่าย โลภ มิสเตอร์คราฟมีนิสัยที่โลภและอยากได้เงินมากๆ อิจฉา แพนตอนขี้อิจฉามิสเตอร์แครบที่ร่ำรวยกว่า และต้องการสร้างความล้มเหลวความล่มจมให้กับผู้อื่น ตะกะ แกรี่ ทากที่เป็นสัตว์เลี้ยงของสปอนบ๊อบกินทุกอย่างที่สปอนบ๊อบทำ อัตตา แซนดี้กระรอกสาวที่มีความภาคภูมิใจในบ้านเกิดของตัวเองอย่างเท็กซัสเป็นอย่างมาก ราคะ สปอนบ๊อบมีนิสัยที่เป็นมิตรกับคนอื่นมากเกินไป แม้แต่คนแปลกหน้าสปอนบ๊อบก็รักจนดูเหมือนว่าสปอนบ๊อบรักทุกคนเลย 2. คิตตี้ไม่ใช่แมว ในวันที่ 28 สิงหาคม ปี 2014 มีข่าวที่น่าตกใจเมื่อทางคริสติน ยาโนะหัวหน้าผู้ดูแลงานแผนกนิทรรศการ Hello Kitty ในพิพิธภัณฑ์ญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกา ในนครลอสแอนเจลิส ซึ่งคิตตี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โด่งดังมากๆของซันริโอได้ออกมาเปิดเผยว่า Hello Kitty เนี่ยไม่ใช่แมว แต่เป็นมนุษย์ โดยทางซันริโอได้กล่าวเพิ่มเติมว่า Hello Kitty เป็นเด็กผู้หญิงชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอน เธอมีชื่อจริงว่า Kitty White เรียนอยู่ป.3 หรือเกรด 3 ซึ่งเธอไม่ใช่แมวแต่อย่างใด เพราะว่าไม่เคยมีการนำเสนอว่าเธอเดินสี่ขา เธอก็ยังนั่งปกติเหมือนคน เดินปกติเหมือนกับมนุษย์ และเธอก็ยังมีสัตว์เลี้ยง นั่นก็คือแมวเป็นของตัวเอง ซึ่งแมวตัวนั้นชื่อว่าชามี่คิตตี้ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ทำเอาแฟนๆ Hello Kitty ตะลึงไปตามๆกัน แล้วคุณล่ะ คิดผิดมาโดยตลอดหรือเปล่า 1. โทโตโร่เป็นเทพแห่งความตาย โทโตโร่เพื่อนรักเป็นภาพยนตร์การ์ตูนน่ารักสำหรับเด็กสร้างขึ้นโดยสตูดิโอจิบลิแต่อย่างไรก็ตามก็มีทฤษฎีค่อนข้างที่จะดับความฝันเด็กๆหลายๆคน โดยบอกว่าโทโตโร่เป็นเทพแห่งความตาย และสองสาวพี่น้องในเรื่องเนี่ยก็คือวิญญาณ โดยทฤษฎีที่น่ากลัวนี้ก็ได้มีคำอธิบายโดยบอกว่าฉากของเรื่องนี้เกิดขึ้นในเมืองโทโคโรซาวะจังหวัดไซตามะ โดยมีต้นแบบคือคดีซามายาซึ่งเป็นคดีของเด็กที่ถูกฆ่าอย่างทารุณในช่วงปีโชวะที่ 60 โดยคดีนี้เกิดขึ้นในเดือนเมษายน ซึ่งตัวละครของเด็กหญิงในเรื่องซัตสึกิแปลว่าเดือน 5 ก็เดือนพฤษภาคม เมก็คือเดือนพฤษภาคมเช่นกัน โดยเนื้อหาของคดีก็คล้ายๆกับการ์ตูน คือการตามหาน้องสาว แต่ในคดีจริง น้องสาวที่ตามหาถูกแทงตาย ส่วนพี่สาวเองก็เกิดอาการช็อก และอ้างว่าเห็นแมวปีศาจและ monster ขนาดใหญ่คล้ายแรคคูน และครอบครัวนี้ก็มีแม่ที่เสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วย และตอนที่ประกาศฉายโตโตโร่ก็ตรงกับวันที่เกิดคดีนี้พอดี เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดแชร์เป็นเพื่อนๆได้รู้ด้วยล่ะ กดไลค์กด Subscribe SPY ด้วย และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ